คือดาร์คฟอร์เมอร์ ใช่ไหม
จัดการมันเลย
ฉันจะจัดการนาย ย่า
โอ้โห โดน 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 หมุน หมุน พัตเตอร์หมุน โดน โดน เออ โดน โดนเหมือนกัน ร้องไห้ แม่ ตีน้องเลยเหรอ ตาย ทำไมอะลูก ไอ้ อย่ามัวนะของผู้ใหญ่ ระวัง หาแม่ อ๋อ มา มา
สาดีนัก
พัตเตอร์มาหาพ่อ ไม่เป็นไร มาหาพ่อ พ่อกอด มา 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 มานี่ มานี่ มา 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 พี่พันธุ์มาหาพ่อมา อ๋อ ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ โอ้ เอาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อย